อัตตานันเจปิยังชัญญารักเขยยานังสุรักขิตัง ถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รัก ควรรักษาตนให้ดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้พระพุทธมหานวมีนศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ หรือชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ ที่วัดม่วง วัดม่วงตั้งอยู่ที่ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง วัดนี้เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ปัจจุบันมีพระครูสุภัทรเขตสุนทรเป็นเจ้าอาวาส สิ่งที่โดดเด่นภายในวัดคือหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธมหานวมีนศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ อดีตเจ้าอาวาสคือพระครูวิบูลย์อาจารคุณ หลวงพ่อเกษม พร้อมศรัทธาสาธุชนได้น้อมเกล้าสร้างถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบห้า พรรษา เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลวงพ่อใหญ่มีขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบสาม เมตร มีความสูง เก้าสิบห้า เมตร ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง หนึ่งร้อยหก ล้านบาทนะครับ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ สัพพะระสังธรรมระโสชินาติ สัพพะระติงธรรมรติชินาติ ตัณหักขโยสัพพทุกขังชินาติ ซึ่งแปลความหมายว่าการให้ธรรมเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง รสแห่งพระธรรม ย่อมชนะรสทั้งปวง ความยินดีในธรรม ย่อมชนะความยินดีทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหา ย่อมชนะทุกข์ทั้งปวงนะครับ นี่ละบรรยากาศภายในวัดม่วง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง วันนี้อากาศดีมากนะครับเพื่อนๆ ฝนไม่ตก ถ่ายด้านล่างให้เพื่อนๆดูนิดนึง มีตำนานเล่าขานกันว่าการสัมผัส ปลาย พระหัตถ์ของพระพุทธมหานวมีนศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ จะมีความเชื่อกันว่าขอให้ท่านประทานพรให้เจริญก้าวหน้า ในอาชีพการงานตลอดไปนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆหลวงพ่อใหญ่ นี่นะ ส่วนด้านนี้จะเป็นวิหารแก้ว พระประธานภายในพระวิหารแก้ว คือหลวงพ่อเงินเป็นพระพุทธรูปเงินทั้งองค์ นะครับ นี่นะหลวงพ่อเงิน สร้างด้วยเงินทั้งองค์ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ ส่วนด้านข้างเป็นสรีระสังขารของหลวงพ่อเกษมอาจารสโกอดีตเจ้าอาวาสวัดม่วง นี่นะฮะ สรีระสังขารของท่านยังอยู่ที่วัด โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ